สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่พี่ถ่ายไว้ที่ตอนอยู่ที่เมืองไทยค่ะ พี่เคยบอกไปแล้วเนาะว่าพ่อพี่อ่ะเข้าโรงพยาบาลสามวันสองคืน ตอนนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วญาติญาติฝ่ายแม่พี่นี่แหละค่ะ มาเยี่ยมพร้อมด้วยมีพระมาโปรดด้วยนะคะ วันนี้ก็ดีใจได้มีโอกาสได้ถวายเพลพระที่บ้านเลยค่ะ ท่านแวะมาบอกบุญกฐินเราก็เลยถือโอกาสเลี้ยงเพลท่านที่บ้านเลยค่ะทุกคน แล้วก็ญาติญาติที่เห็นก็ส่วนใหญ่เป็นญาติฝ่ายแม่พี่ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นน้องๆของแม่ แม่พี่เป็นพี่ใหญ่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราก็เลยนัดรวมตัวกัน ปีละครั้งค่ะทุกคนวันนี้ก็เลยรบกวนเพื่อนบ้านด้วยกันจอดรถหน้าบ้านเต็มเลยค่ะ ก็ญาติบางคนเขาก็เป็นหมอ บางคนก็เป็นคุณครูเนาะ ก็ต้องรอวันหยุดหรือวันปิดเทอมเท่านั้นที่เราจะได้นัดรวมตัวกันปีละครั้งนะคะทุกคน ก็วันนี้ก็ทำอาหารมีขนมจีนส้มตำก็คือฝีมือพี่ปาเนี่ยแหละค่ะทุกคน แล้วก็ทำเลี้ยงครอบครัวญาติที่มา ก็ได้นั่งคุยเมาท์มอยกัน ปีละครั้งนะคะ พวกเราก็นัดเจอกันปีละครั้ง มีโอกาสพี่ก็ไปหาเขาแต่ครั้งนี้เขามาหาค่ะทุกคน อันนี้คลิปอ่ารูปนี้คือพี่ถ่ายเอาพี่เอาจากอ่ากล้องวงจรปิดนะคะ จะได้ <laughs> เจอญาติญาติทุกคนค่ะ ทุกคนก็ทำให้พ่อแม่รู้สึกอบอุ่น ลูกหลานไปหาญาติก็แวะมาหานะคะ ทุกคนค่ะก็คนแก่เนาะเวลา มีโอกาสได้รวมตัวกันกับครอบครัวก็ลูกหลานมีเวลาได้พามา ได้นั่งคุยกันได้ถามสารทุกข์สุขดิบกัน ปีละครั้งนะคะ ทุกคน
ไม่ได้หรอกสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงบ้านยายปา
สัตว์เลี้ยงตะวัน
มันคือสัตว์เลี้ยงลูก
ครัวบ้านๆที่ดูแล้ววุ่นวาย มินิมอล มีทุกอย่าง อยากกินอะไรก็คว้าใต้คว้าบน
หลังจากรวมญาติกันแล้วนะคะ น้องๆ หรือลูกพี่ลูกน้องพี่นะคะ เขาก็มาช่วยกันล้างถ้วยล้างชาม พี่สาวพี่ก็เตรียมอของฝากก็คือหน่อไม้ที่เราไปหาเนี่ยแหละค่ะทุกคน